สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้นะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาลอยกระทงกันนะคะ
โอ้ยทำไมอ๋อนี่ไงแดด
ขอเรียกตามพ่อไปเลยค่ะ
ตามไปเลยค่ะ
ตามพ่อไปเลยเดี๋ยวพ่อจะพาไปสระน้ำนะคะ
ดูทางด้วยนะคะ
ไปลอยเลย มีสี่อันนะคะ
แหมเห็นไหม ตามต้นไม้แล้วบ่เบิ่งทางยางไปพุ่นนะพ่อพี่ไข่มุกพุ่น
มีสี่อันนะคะ ตามไข่มุกกับพ่อไปนะคะเดี๋ยวไม่รู้
พี่ไข่หวานไปไหนคะ
พี่ไข่หวานอยู่ในบ้านนะคะ ไม่ออกมาด้วยนะคะ
อืม เป็นสาวเป็นนางห้องค่ะ ไม่เคยออกจากห้อง
ใช่ไม่เคยออกจากห้องเลยมีแต่นอนดูโทรศัพท์อย่างเดียวค่ะ
ก็ทำกันบ้านเขารีดผ้าให้น้อง
นะคะ แล้วก็
ค่ะระวังน้ำนะเห็นไหมน่ะไข่มุกไข่ปลาไม่มองเลย
ในรางวัลนะ
จับลูกเนี่ย ระวังลมอย่าเฝ้าแลนอย่าแลนอย่าแลนย่างเอา
นี่เราก็จะมาสาน้ำตรงนี้เลยเผื่อเดินไม่ได้มันจะล้มตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวให้พ่อปล่อยให้นะคะ ลูก ให้พ่อปล่อยให้จุดธูปให้พ่อปล่อยให้
หนู เอา หนูอยากไป
เอาจุดอธิษฐานอยู่นี่เลย
อ๋อหนูจะลอยเองอ่ะให้พ่อลงทีละอัน
เองมันก็ไม่ขับออก มันก็ไม่สนุกสิ
เออเดี๋ยวให้พ่อจับลอยกันนะนั่งลงน้องที่ฐานเอาจุดธูปให้ลูก
เอาว่าง
อันเดียวก็พอเอาคนละอันก็พออีกอันหนึ่งวางไว้ก่อนเอออาหารปลาวางไว้ก่อน
เอาคนละอันคนละอันว่างไว้ก่อน
อธิษฐานขอขมา
ขอให้หนูได้โทรศัพท์ไอโฟนเธอสาธุ
โอ้ เหลืออยู่
ขอขมาพระแม่คงคาที่นุกได้ดื่มได้กินได้ ใช้ ให้ความ ให้ความไม่ดี ให้โรคภัยให้ลอยไปในน้ำ ให้เจอแต่ความดี
อ้วโห แม่รีบกลับบ้านเถอะ
ปราศจากโรคภัย อ่าก็คำอ้าวให้มุก
จุดให้ก่อน
นั่งลงก่อนให้ปานั่งลง ให้มุกอันอธิษฐานเอาลูก
จุดกะ
อืมจ้าผู้ใดจิลงก่อน
หนู
เย็นๆใจเย็นๆเคยปลารอก่อนลูกรอก่อน
เดี๋ยวเพิ่งให้มันไปคนเนี้ยเออโอ้ โอ้ยแนวแนว เอียงเอาหนักอ้วหาเลยเลยอ้วงท้องป่ะ
บายบายบาย ไปไกลๆ ขอเข้ามา ปึ๊บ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 แล้วก็รออีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนให้ปลารอแป๊บนึง เดี๋ยวมันจะตกมันจะตก
ลงน้ำเลยบ่เป็นยังขอจับอยู่ เอ้าจะไปนั่งซิหรอ
นั่งในน้ำก็เปียกติเนาะ
ไปนั่งแล้วก็เปียกซิหรอก้มลง
ก้มซื่อๆเออพ่อจับอุ้ยเหยียบไปเห็นบ่อนั่นเนี่ย
สาม
เออเออเออหมดนี่นี่หมดโอ้ยหมดหมดกัดหมดกัด
รองเท้าหล่น
อ้าว รองเท้าหล่นอยู่
ไปนั่งสนามเว้ย
รองเท้าหล่นในน้ำเหรอ โอ้ยหมดลูกหมดหมดหมดมาทางนี้
หมด
แล้วก็เอาอาหารปลาให้ปลา
ไหนหมดกับข้าลูกออกไปเจ้าหรอ
เอาแล้วรองเท้าอีกข้างนึงล่ะ
โยนไปให้ปลาได้ปะนี่
ไม่ต้องโยนเดี๋ยวให้พ่อร้อยให้ไข่ปลามาทางนี้หมดลูกไปเลยนี่ไปทางนี้ว้ายไปยืนใส่คุยหมดค่ะแท้แม่
อันนี้จุดทูบได้
ใส่รองเท้ายัง
แล้วเพราะว่ามีเทียน
ใส่เราย่างย่างย่าง โอ้ย
มาหยุดบ่
อีกอันนึงมีจุด
จุดซะจุดเนี่ย
โอ้โหเปียก
แม่หมดคันไฟ
เปียกแล้วว่าให้นั่งลงก็นั่งจำจักเอาว่ะ
เสื้อผ้าที่เป็นสีเหลือง ฮะ เสื้อผ้าก็เป็นสีเหลือง
เป็นไง สีเหลืองสีแดง
แม่มาเนี่ย
โอ้ยเปิดแฟลชไม่ได้เพราะว่าแบตเตอรี่ต่ำ ไปแล้ว
พ่อก็ทำงี้ดิ
กับแม่ลอยด้วยกันไข่มุกไข่ปลาไข่หวานลอยคนละอัน เป็นสี่อันอืมไข่หวานฝากมาไข่หวานเป็นรูปอะไรรูปเต่า
ไข่หวานฝากมา
ใช่ไหม
ใช่ โอ้พระเจ้ามันสวยเยอะจัด
อันนี้เขาเรียกว่าเงามัวเงามัว
แม่เมื่อกี้เสียงอะไรตอนกินข้าว
เกี่ยวกับจุดพลุหรือเปล่า